มือถือไปแล้วมาดูหูฟังกันกับ CMF Buds 2 นะครับ ราคาไม่ถึง สองพัน บาท แต่ได้สเปคน่าสนใจมาก ๆ ทั้ง driver ขนาดใหญ่รองรับ Ultra Clear Bass เชื่อมต่อได้ สอง เครื่องกันน้ำ ไอ พี ห้าสิบห้า มีไมค์หกตัวตัดเสียงรบกวนต่างๆ ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ เปิดมาก็จะเจอกับตลับหูฟังแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้มีเลือกถึง สาม สีสันด้วยกัน อันนี้คือสีส้มเออก็สวยดีนะครับ ตลับเขาค่อนข้างดูดีทีเดียว ชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C เหมือนเดิม เปิดกล่องมาเจอกับหูฟังด้านใน ซึ่งออกแบบมาให้หยิบง่ายเป็นพิเศษนะครับ ตัวหูฟังเป็นแบบ In-Ear มีไมค์ข้างละ สาม ตัว สอง ข้างก็ หก ตัว สามารถเปลี่ยนจุกหูฟังได้หลากไซส์เหมือนเดิมนะครับ พร้อมปุ่มสำหรับ Gesture นะครับ tap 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 แล้วก็สามารถตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันได้เลย สวมใส่สบายนะครับ น้ำหนักเบาและกันน้ำ ไอ พี ห้าสิบห้า ด้วย เชื่อมต่อผ่านแอป Nothing นะครับ รองรับ Google Fast Connect ด้วย ซึ่งแอปต่างๆ ก็สามารถโหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับ ส่วน Nothing เขาจะลงมาให้แล้ว ที่เหลือก็เป็นการตั้งค่าตามปกติเหมือนหูฟังทั่วไปนะครับ สามารถปรับ Equalizer ได้หลากหลาย รองรับแบบ DIRAC ด้วยนะครับ ก็ปรับพวก Gesture Motion ได้ต่างๆนะครับ มีทั้งแบบแตะครั้งเดียว สอง ครั้ง สาม ครั้งนะครับ รองรับการเชื่อมต่อกับ ChatGPT ด้วยสำหรับ Voice Assistant นั่นเอง แนวเสียงจะเป็นแบบเบสเลยนะครับ เบสจ๋าๆเลยคือฟังเพลงแบบมีจังหวะเนี่ยสนุกนะ แต่เพลงที่มีมี vocal เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับอ่า CMF Buds 2 นั่นเอง ราคาปกติอยู่ที่ พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจกดลิงก์ใน YouTube Shopping มีส่วนลดพิเศษ หรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกัน